มาทุกคนกินข้าวด้วยกันแล้วแบบว่ามันจะมีพวก เครื่องสมุนไพรกระชงกระชายอย่างเงี้ยอร่อยมาก แน่นมากแน่นหม้อเวอร์ สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินทุกคนครับนี่เลยขนมจีนน้ำยาตีนไก่เป็นน้ำยาป่านะครับก็คือเพื่อนเป็นคนทำนะครับนี่เราเอาขนมจีนลงก่อนจริงๆอ่ะกี้เป็นคนชอบ เอาลงเลยเลยครับ กี้เป็นคนชอบแบบว่ากินผักแต่ว่าจะไม่เอาผักอะครับลงไปในจานตรงนี้เพราะว่าชอบกินแบบว่ากินแกล้มไปเรื่อยๆมันจะได้รสชาติที่แบบแตกต่างออกไปเนาะอ่ะ ชืบ ไก่แบบว่า นี่เลยทุกคน ตีนใหญ่ๆเลยครับ มีตีนใหญ่ตีนเล็กสลับกันไปนี่ยังร้อนๆอยู่เลยนะ น่ากินมาก ชืบ ดูสิตีนแบบบึ้ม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  ให้ทุกคนดูตีนไก่วันนี้ มาแบบว่าชิ้นแบบ บึ้มบึ้มอย่างเงี้ย ชิ้นบึ้มบึ้ม อ๋อไม่กลัวกันนะทุกคน ขอซดน้ำก่อน อร่อยมากรสชาติแบบนัวกำลังดีอ่ะ ต้องชมเพื่อนนะเพื่อนทำอร่อยมาก ตีนไก่แบบเปื่อยหนึบหนับอ่ะ เอาลืมผักไปเลย อ่ะเดี๋ยวค่อยตามด้วยผัก กัดโดนลูกโดด ตีนไก่ทุกคน มันเข้ากันดีมากกับขนมจีนน้ำยาป่าน้ำยาปลาร้าเนี่ย มาทุกคนกินข้าวด้วยกันแล้วแบบว่ามันจะมีพวก เครื่องสมุนไพรกระชงกระชายอย่างเงี้ยอร่อยมาก กินกัน หน่อไม้ครับทุกคน หน่อไม้ ลืมผักชีฝรั่ง ขอเติมอีกสักนิดนึง อีกสักจับหนึ่ง อร่อยมาก กินกับหน่อไม้อร่อยเนาะทุกคน แต่คำไหนที่โดนลูกโดดนี่คือแบบ ถึงมาก ลูกโดดก็คือแบบพวกพริกสดที่แบบว่าโยนลงไปเลยอะครับ ตีนไก่งำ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  เอาละครับทุกคนเรียบร้อยกับเมนูขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะครับอร่อยมากนะครับไม่ได้กินนานนะครับแล้วก็กินคู่กับผักนะครับวันนี้อาจจะไม่ค่อยได้หันไปหยิบผักบางทีมันเพลิดเพลินกับการกินแบบว่าตีนไก่เหลือเกินชอบแต่ว่าไปละวันนี้นะครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับบ๊ายบาย